ปิ้นมันเข้าขึ้นมาเลย
รู้แล้วเหล็กผ่าไปอยู่
สวัสดีค่ะ
ครับ มาดูแบบไฟรถครับ ใช่ครับ พอดีไปไปรับเหมาทำไฟรถเขาครับ
พอดี
ก็เลย มาดูแบบรถตำรวจ
รถรุ่นเดียวกันค่ะ รถรุ่นเดียวกันกับคันนี้ก็เลยหา หาแบบมอไซค์ไม่ได้ คิดออกว่า <laughs> ของจราจรน่าจะมี ใส่ไฟข้างหลังด้วยนะคะ เอ้ย ข้างหลังถ้าเราใส่ตรงนี้ล่ะ
มันใส่ไม่ได้
ไม่ได้
มันไม่มีกอง
อ๋อ อันนี้กล่องเสริม
อันนี้มันไม่มี
นี่ถ้ามีกล่องพอดีเลยเนาะ ใส่ตรงล่างป้ายทะเบียน ใส่ใต้ป้ายทะเบียน
ยิงยาวแผ่มันถึงนี้เลย
ถูกต้อง
อืม
แล้วก็ให้วัดรูเจาะด้วย
ทำเส้นยาว วัดรูเจาะ จดจด
สิบสามสิบสองครึ่ง
เขากำลังหาซื้อกล่องอยู่นะนี่
สองพอดี
กล่องหลัง
อันนี้ จะทำอะไรแบบ
จะจะทำไฟรถ
อืมเอาแค่รูก่อน
ใส่ไฟหลังไง
รูเท่าไหร่
สิบสอง
รูสิบสอง
นี่ตัวอย่างไฟข้างหน้า ใส่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปทำตัวแท่นวางแบบนี้
ความยาว
อันนี้มันเป็นแท่นสำเร็จมาเลยอะ
สิบสามใช่ไหม
เดี๋ยวเราต้องไปออกเหล็ก
ใช่ไหม
ใส่น็อตตัวนี้
ไฟดวงหนึ่งมันยาวสิบสามเซนเลยนะ
ใช่ ไปวัดวะ เปิดท้ายวัดวะ
จะไม่เปิดท้าย
มันก็ยาวดี
ยาว เอ้า เปิดท้าย ตัวอย่างไฟอยู่หลังรถ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เปิด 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 นี่นี่นี่ เออ นี่ไฟตัวนี้แหละ ไม่เชื่อ สิบสามเซนจริงๆ
สอง สิบสองเซน
สองสิบสาม ใส่ไฟตัวนี้นะคะ บอกว่าถึงโรงพักเลยนะคะ
ความยาวทั้งหมดห้าสิบสาม
เท่าไหร่นะ
ความยาวทั้งหมดห้าสิบสาม
อืม
ที่เผื่อไว้เซนเซนหนึ่ง
อืม
โอเค
เพราะรถป้ายมันจะไม่ใส่ป้ายทะเบียนแบบนี้
เออรู้อยู่
ไม่ได้ใส่ป้ายทะเบียนธรรมดาป้ายเหลี่ยม
ไปไปเหลี่ยม อืม ไปเหลี่ยม
เตรียมธรรมดามันจะเล็กกว่านี้
เล็กค่ะ
ใช่ครับ
เล็กแล้วมันก็จะยาวกว่านี้หน่อย มันจะมี เรียนจังหวัดใช่ไหมอันนี้แค่มัน ได้โม่แล้วยาว
เป็นรุ่นเดียวกันไหมคือนิก
เดียวกัน ร้อยห้าห้า
นี่นั่น ออกออกหลัง
เอ็กแม็ก เอ็กแม็กเหมือนกัน
มันมีรุ่นใหม่ออกมาไม่ใช่นี่รุ่นใหม่ตัวใหม่
โอ้ยไม่ขายพูดผิดตัวไม่ค่อยรู้เรื่อง บางวันฟังจนผมปิดวิทยุเลย
แก ไงไงอันนั้นไงแกเลย
โอ้ย
แกจะยานหน่อยมัน
ไม่ได้อยากเป็นเจ้าหน้าที่
บอกกับแกแล้วตัวนี้ บอกแล้ว
เป็นรถของสายตรวจจราจร
ห้าสิบเซนพอดี
ห้าสิบเซนเนาะเพราะว่าป้ายทะเบียนอันนี้มันเล็ก
เอาห้าสิบเซน ป้ายตัวนี้ใช่ไหมป้ายเขาโอเคห้าสิบเซน
ใช่ใช่ใส่ป้ายตัวนี้แหละ
ห้าสิบเซนได้แบ่งครึ่งหาร
มาบุกโรงพักเลยนะนี่นี่แฟลตตำรวจนะคะ
ห้าสิบเซนเพราะว่าป้าย เราไป อันนี้แค่เขียนแบบมาดูนะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง เราติดตามชม
โอเค
ตลับเม็ดเราก็
<laughs> ดูตลับเม็ดเอาเราผ่านใช้งานมาเยอะค่ะ ดูตลับเม็ดนั้น สนิมจะกิน <laughs> สนิมจะกินมือนี่
เจ๊ส่งรูปกระเป๋าให้หน่อย กระเป๋า
อันนี้มาบุกโรงพักแล้ว
อะไรก็ได้กระเป๋าสะพายอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เจอเกียร์ไปแล้ว
งานเข้าค่ะ <laughs> ยกหัวลืมดูประตู
อันนี้ประตูตอนปิดไปแล้วมันไม่ล็อก
แต่ได้ว่าจะมาสติ๊กเกอร์ช่างเอี่ยวไม่ได้เอารถมาครับ
ค้างเลย
เออมัน
ไม่ได้มา
ของ
อันนี้ผมยอมเทรยอมปรับเลยกันเนาะ
ทำไงทีนี้
ว้างานเข้าเลยใช่ไหม
ยกขึ้นไหมล่ะ
รื้อรื้อรื้อหลังคา
ให้แรงช่วยไหมล่ะ
โอ้ไปหมดเลยมันเพื่อซีกิทอยดิใช่ไหม
ติดหลังคาแล้ว เรียบร้อยเลย
ประตูทำไม
เพราะทำไมยกหัวไม่ขึ้น
เดินเดินหน้ามาหน่อยก็ได้ครับ
เดินหน้าหน่อยไหมหนูหักล้ออยู่แล้ว
ยกได้ไหมจี
สวัสดีครับช่างเอี่ยว
ดูสิ
เดินหน้าได้ไหมอ่ะเดินหน้าได้ไหมเหรอพี่
หน่วยลองเดินหน้า
การ์ดถือกันเดี๋ยวเดี๋ยว
ขับเดินหน้ามาหน่อย
เดินหน้าหักพาไปนะ
โอ้เลอะเลยนี่
ประมาณ
ช่องช่างเอี่ยวด้านนู้นใช่ไหมครับผม
ไม่ล็อกหมด
โอ้หนู โอ้หัวชนหรืออะไรชนเมื่อกี้
พอเด้อ
แม่โลกออกจากนี้
ด้านเลย
แม่
ฮะ
โลกออกจากตัวนี้อ่ะ
เออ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 
ไปไป ไป
โอ
พอ้
ได้
ประตูบิดนิดหนึ่งนะคะ
นี่ครับแต่ลมช่างเอี่ยว
พอพอ พอจบจบ
ปิดได้ไหมอ่ะ
ปิดประตูไม่ได้
บ้านที่กันดารครับบอกเลยไฟไฟก็ไม่มีครับ
ยังปานรับอะไรแล้ว
ผมเด็กผมเด็กอยู่แถวอยู่แถวบ้าน
ว่าเปียลูกมันล็อกเลยมันยังกับมันมือเหรอ
อยู่แถวบ้านพี่แมนน่ะ
อ๋อ
ตรงหมู่ห้า
ไม่ล็อกเลย
จ้ะ
วันนี้มาเจอคนดังครับเจแนนช่องเจแนนชื่ออะไรนะ
ได้อยู่
ช่องเจแนนเนี่ยแหละค่ะ
แล้วเมื่อกี้ดูช่องอะไรอ่ะ
เอาเมื่อกี้ดูช่องเราแท้ๆยังมาถามชื่อช่องอะไรอีก
แกล้งถามครับ
โอ้เป็นทีทำไมเนาะ
อ๋อแกล้งถามด้วย
อืม โอ้
ปิดได้ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่แต่มันบิดนิดนึงนะ
ดันมัน โอ้นี่ครบครบเอา
อันนี้บอกหวยหรือเปล่า
แต่สีนี้ต้องทำสีใหม่เลยจะยอด
อืม
ไม่ใช่มันจะทำสีใหม่อยู่บอก
ทำสีใหม่เลยเหรอคะ
ต้องคุยกับมันเลยใช่ไหม นี่มันต้องตีอันนี้ตีได้อยู่อ่ะเลย
ไม่เจ
ได้อยู่นิดหน่อย
อันนี้เราเรา
ยังจะไปแกะ
ว่าสีแล้ว
ตีเจแนน
ไม่ได้โหลดเลยเดิม
เดิมๆครับพี่น้อง
อู้ยับเลย
ทำท่อพันห้า
นั่น
ๆทำสี
ทำประตูห้าพัน
ห้าพัน โอ้
เขาหัวเลยค่ะ
ว่าแล้วเรา
พี่กับน้องปวดหัวนะครับตอนนี้
เราจะเอาด้ามอันนี้ออกก่อน
นี่ครับคนดังครับช่างเอี่ยว
เหนื่อยวะ เจ กู กูอันนี้เจง วิบากดาวทเวียเจง
ไม่ตีสันได้อยู่มันจะมันเลิกแต่มันออกไปสันไปเลย
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันมาก่อน
พี่อย่าตั้งชื่อคลิปนี้ทำ
<laughs> อะไรนะ
ทำโทษพันห้า
เออ ทำประตู
ซ่อมประตูห้า
อ่า
ห้าพัน
เอา
ยับ
ถ่ายรูปมาทำผมหน่อย
เอา เอา
เดี๋ยวนะ
ไม่ช่างยิ้มไม่ออกอ่ะ
ยิ้มไม่ออกเลย
ช่างยิ้มไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวให้มันเคาะได้เดี๋ยวให้สั่งมันเคาะ โอ้ยับเลย
ไปยังเนี้ย
ยับยับ
เนี่ยทำท่อพันห้าทำประตูห้าพัน เดี๋ยวโอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวเรามาทำงานกันต่อ
บ๊ายบาย
น้องเดี๋ยวไป
ไปอยู่กับสีแล้วทีเนี้ย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำงานเรา ต่อนะคะ เนี่ยนะคะทำแท่นใส่ไฟท้ายนะคะ ไฟไซเรนนะคะ ให้ช่างเอี่ยวทำให้ ไม่พ้นมือช่างเอี่ยวนะ ด้านข้างเท่าไหร่นะ ด้านข้าง
เบียร์มันยังไม่กล้าเบียร์ เบียร์มันยังไม่กล้าบอกเจ้าของ แต่เรามาดูก่อนแต่ไม่มันเคาะได้อยู่
จู รับงิดจะไปใคร
ชัดอยู่
เจาะช่องใส่น็อตนะ วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยมากเลยใส่รองเท้าผ้าใบด้วย
พร้อมที่จะไปนั่นไง
อ๋อ
ทำไมเหล็กเบี้ยว
สแตนเลสเจาะยาก เสียวฟัน
อาจี จอมจูล จอมจูลดอกบานคูจอย
หยดน้ำแผนกหยดน้ำ
หยด หยด จะถ่ายคลิปให้หน่อยเหรอ ฮะ ดู ดูอ่ะความพยายามหยด ตรงไม่ตรงไม่รู้นะ
เอา
ไปเคลียร์เองนะ ใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำ อู้หัก
ดอกหัก ค่ะ หักไหม โอ้ดอกสว่านก็พังไปกี่อันแล้วนี่
สามอัน
สามอันแล้วนี่ ช่าง เหลืออยู่นิดหนึ่ง ก็ยังใช้ได้นะคะ ความพยายามนะคะ ในการใช้ดอกสว่านให้คุ้มค่าที่สุด
เอา เออ
เจาะยากเหมือนกันเนาะสแตนเลส ถ้าเป็นสว่านธรรมดานี่เจาะได้ไหม
ใส่ใส่น้ำ ลองดูนะเบียร์
เนี่ยนะคะแท่น ใส่ไฟไซเรนด้านหลังนะคะก็ประมาณนี้ เหลือด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะทำยากหน่อยน่าจะต้องออกด้วย เชื่อม ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้นะ เดี๋ยวไปดู ตอนเราใส่นะคะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูเราใส่
เอาไปดิเอาไปดิ
คลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ชมนะคะ สวัสดีค่ะ